เพื่อนๆนี่ มีอะไรมีเหตุผลรองรับอยู่แล้วใช่ไหมที่ไม่ทำทุกวันอ่ะมามีพิมพ์มาใครมีเหตุผลบ้างไหม เหตุผลไหนอะไรที่ถึงไม่ทำทุกวันอ่ะ นะ มันมีเหตุผลนะ ผมจะบอกให้ฟังเนาะ เป็นผู้จัดก็เป็นไม่พูดเลยเป็นนะเป็นแต่ว่าช่วง ได้คุยกับทางโค้ชไอซ์เนี่ยก็ผมก็ไม่หยุดนะ ไม่มีวันหยุดนะ วันที่1ถึงวันที่90ไม่มีวันหยุดเลย เกือบพลาดอยู่วันหนึ่ง ตอนที่ฝนตกหนัก ฝนตกหนักนี่ผม ชะล่าใจ แต่ก็ยังดีนะวันนั้นได้ ปกติผมจะออกไลฟ์แค่ครั้งเดียวนะผมเริ่มออกไลฟ์แค่ครั้งเดียวต่อวันนะแต่วันนั้นบังเอิญทำ2ไลฟ์คือเช้ากับกลางคืน พอดีเจอฝนตกตอนกลางคืนนะโอ้โหหนักเลยไลฟ์สดไม่ได้ แต่พอดีมีไลฟ์ตอนเช้ามันก็เลยโอ้ผมไม่มีวันหยุดเลยเนี่ยเห็นไหมผมวันนี้ผมจะให้ mindset อยู่ ให้ท่านเห็นเนาะ มีอยู่4 mindset ที่เราจะ เอามาใช้และเรียนรู้กับมันก่อน มันจะอยู่กับเราเนี่ย เป็น4 mindset แล้ว mindset ที่ไหนที่จะไปเป็นตัวนะตัวประกอบในคำว่าให้ท่านประสบความสำเร็จแล้วไม่มีข้ออ้าง ไม่มีเหตุผลมารองรับแล้วนะสำเร็จเขาจะใช้เรื่องของการทำงานเหนือเหตุผลนะ เพราะฉะนั้นเริ่มเอาสมองมาคิดปั๊บเนี่ย สมองเรามันก็เก่งนะ มันพยายามหาเหตุผล มารองรับ ไอเหตุผลมารองรับเนี่ย แท้จริงมันไม่ใช่เหตุผลนะมันเป็นข้ออ้างนั่นเอง ข้ออ้างที่จะไม่ลงมือทำมันจะหาเหตุผลรองรับพอมีเหตุผลรองรับปุ๊บไอ้จิตใต้สำนึกเราอ่ะ มันจะออกมาเลย มันจะมีสถานการณ์บางอย่างเกิดขึ้นอาการอย่างนี้ปุ๊บมันจะไม่ทำงานอย่างเงี้ยคือฝนตกแดดออกร้อนอากาศร้อนมากเลย หรือจะมีไข้ปุ๊บตัวเองต้องนอนพักผ่อนมันเป็นจิตใต้สำนึกมันจะขึ้นมาสั่งให้เรา ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรไม่ลงมือทำอ่ะเนาะ Fix mindset เอาข้อแรกก่อน Fix mindset Fix mindset หมายถึงคนประเภทที่ว่า ไม่ยอมรับ เขาเรียกไม่ยอมรับ การ เรียนรู้เพิ่มเติม รู้อยู่แล้ว รู้อยู่แล้ว จะมีลักษณะเป็น ไม่เปิดใจรับฟังความคิดใหม่ๆคนที่มี fix mindset นะ จะมีลักษณะเหมือนมีอีโก้อะ เหมือนเป็นคนที่มีอีโก้สูง การมี fix mindset จะเป็นลักษณะคนมีอีโก้สูงมาก จะไม่ยอมรับสิ่งใหม่ๆไม่ยอมรับที่จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ยอมรับที่จะเปลี่ยนแปลงไปตามโลกที่เขาเปลี่ยนอยู่เหมือนกันเนี้ย เหมือนคนที่คิดว่าออนไลน์อ่ะไม่ต้องมาออกหน้ากล้องก็ได้ไม่ต้องมาสร้างอย่างนี้ เห็นไหมไม่ต้อง มาขายอย่างนี้ก็ได้ไปตั้งขายอยู่ข้างนอกก็ได้ ไม่จำเป็นหรอก จะคิดอย่างนี้แต่เป็นไงฮะ คนประเภทนี้จะอยู่ในกลุ่มของคนที่ เป็นตกเป็นเขาเรียก victim เฝ้ารอตกเป็นเหยื่อสุดท้ายเป็นไงฮะ เหมือนต้องถูกผลักเข้ามาอยู่ในออนไลน์เหมือนเดิม เหมือนเรามือถือผมเคย เล่าให้เนาะมือถือ เมื่อก่อนว่าโอ้ไม่เอาแล้วมือถือ โทรศัพท์ที่บ้านก็มีเยอะไม่ต้องใช้แล้วมือถือ จะคุยแล้วคุยนักคุยหนาแล้วเป็นไงตอนนี้มีถือเต็มบ้านเนี่ยตั้งแต่ปี 40 ก็มามือถือเต็มเลย มือถือก็จะเป็นกดปุ่มเนาะ กดปุ่มโทรอ่ะตอนนั้นโทรมีข้อความเข้ามามี phone link fax link จำได้ไหมตอนนั้นสมัยก่อนนะโอ้มีดีใจเลยครับมี phone link fax link เริ่มเห็นข้อความมาละ ข้อความติดตัวมาละ โอ้ดีใจเท่มากคิดว่าไม่มีอะไรแล้วพอแล้วมือถือแค่กดจิ้มโทรแต่เป็นไงพอถึงได้หนึ่ง ถ่ายละ สตีฟจ็อบส์คิดค้นมาเลย คิดค้นว่ามนุษย์เราอ่ะจะต้องเสพสิ่งนี้ เขาเรียกเอาสินค้านำตลาดเลย วางสินค้าก่อนเลยยังไงพวกคุณต้องใช้มือถือแบบนี้ จะเริ่มมีไถแล้วฮะ touch screen นี่ก็เริ่มจากสตีฟจ็อบส์เห็นนี่ยัง <laughs> เดี๋ยวนี้เป็นไง คิดว่าพอแล้วไถพอแล้วไม่เอาละ จิ้มนะพอเป็นไงพอถึงระยะหนึ่งความเร็วอินเทอร์เน็ตก็เร็วขึ้นนะ 2G 3G 4G ตอนนี้ก็เข้าไป 5G เป็นไงมีภาพอีก เริ่มมีภาพแล้วนะเป็นวิดีโอเป็นอะไรถ่ายรูปได้ด้วย มือถือมันก็กลายเป็นกล้องถ่ายรูปเลย เสร็จแล้วเป็นไง ร้านไอ้ ร้านอะไรร้านถ่ายรูปอ่ะ เป็นไงไม่เหลือเลย ที่ใช้บอกฟิล์มเฟิร์มหายเลยนะไอ้ที่ใช้ฟิล์มเป็นม้วนๆมันก็หายจากตลาดไป เป็นไงอยู่ไม่ได้เพราะปรับตัวไม่ยอมปรับตัวไงพอไม่ปรับตัวปุ๊บคิดว่าจะไปพัฒนาฟิล์มถ่ายรูปตัวเองให้มันแบบให้ก้าวหน้าขึ้นน่ะแต่มันลืมมองว่ามันดิจิตอลเข้ามาเลยไง มันเริ่มเป็นดิจิตอลเข้ามาปุ๊บละ ต่างๆมันก็ผสมเข้ามือถือด้วยคนก็ไม่ต้องใช้ไอ้กล้องถ่ายรูปถ่ายแล้วเดี๋ยวนี้ใช้มือถือเนี่ยกลายว่าถูกผลักเราจะถูกผลักให้เข้าอยู่ในวงเวียนของ เทคโนโลยีมันก้าวหน้าไปอ่ะเนาะท่านเห็นยังโอ้ไม่มีใครจะไปเสร็จได้เลยถึงแม้จะ ไม่นำตามเทคโนโลยีถึงแม้จะไม่ติดตามเทคโนโลยีถึงแม้จะเฝ้ารอเป็นเหยื่อเพราะตกเป็นเหยื่อ อยู่กับที่ไม่เอาดีกว่า แต่ยังไงก็ถูกผลักเข้าไปอยู่ในโลกของเทคโนโลยีปฏิเสธไม่ได้ เหมือนอย่างเงี้ย มาค้าขายออนไลน์ต้องมา ขายตัวตนมาสร้างตัวตนมา person brand นะ อย่างเงี้ย ไอ้ข้างนอกว่าโอ้ไม่จำเป็นหรอกไม่มาหรอก ขายอย่างนั้นได้อยู่ ขายข้างนอกได้อยู่ไม่จำเป็นต้องมาออนไลน์ก็ได้ เพราะว่าคนยังขับรถไปซื้อของซื้ออะไรอยู่ ต่อไปมนุษย์มันมีไลฟ์สไตล์ใหม่ มนุษย์มันจะไม่ยอมออกจากนอกบ้านอ่ะจะเป็นประมาณจะเอางานทุกงานทุกอย่างมาทำที่บ้าน เขาเรียกว่า งานอ่ะเนาะจะมาทำที่บ้านเลยจะไม่เอาไปทำที่ออฟฟิศหรืออะไรละ งานทุกอย่างจะอยู่ที่บ้านหมดเลย มีอะไรก็ส่งงานทางไหนทางโซเชียลทางไอทีไป ทางเมลทางแล้วแต่จะไม่ออกไปทำงานมีอะไรงานอะไรก็ส่งมาแล้วทำที่บ้านคนก็ไม่อยากไปไหน นี่แหละฮะ ถูกผลักมาอยู่นี่นะเพราะนั้นไลฟ์สไตล์ใหม่คนที่จะมาต่อไปอนาคต ไม่จะเดินทางออกนอกบ้านแล้วมีอะไรก็สั่งมาสั่งมา และร้านค้าที่จะขายตามถนนมันก็ไม่มีอะไรไง มันก็จะอยู่ยากนี่คือถ้าไม่รีบมาสร้างร้านค้า ในโซเชียล มีเดียในโซเชียลมีเดีย อยู่ยากนะเพราะนั้นต้องตื่นตัวนะต้องรีบมาสร้างร้านค้า ในโซเชียลมีเดีย เขามีพื้นที่ให้แล้ว อย่าง TikTok เนี่ยเขามีตลาดพื้นที่ให้แล้วตอนนี้ยังฟรีนะยังไม่เก็บตังค์นะเนี่ย เราก็ต้องรีบมาจองพื้นที่เลยมาสร้างร้านค้าของเราเป็นบริษัทเป็นแบรนด์ของเราอ่ะแล้วเราจะเอาไปต่อยอดขายอะไรก็ได้อ่ะเห็นไหม ตอนนี้หลายๆท่านยังเพิกเฉยไม่ตาม ยังแบบว่าเฝ้ารออยู่ ไม่มาปล่อยให้เขาไปก่อนให้เพื่อนไปก่อน จำไว้นะฮะ รุ่นพี่ยังบอกว่ายากเรื่อยๆปีนี้ยากกว่าปีที่แล้วอีก เห็นไหมแล้วปีหน้ามันก็จะยากกว่าปีนี้ทุกอย่างมันจะยากขึ้นยากเรื่อยถ้ายังไม่ ชราใจนะคิดว่า จะเป็นผู้บริโภคดีกว่า มันก็มีสองอย่างอ่ะ ขายกับไม่ขายเนาะนะจะอยู่ในฝั่งที่ไม่ขาย คือซื้ออย่างเดียวดีกว่า อีกคนหนึ่งก็คือขายอย่างเดียวก็มีทั้งซื้อทั้งขายท่านจะอยู่กลุ่มไหนล่ะ กลุ่มไหนที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับท่านคือใครอ่ะ กลุ่มไม่ขาย กลุ่มขายอย่างเดียวและกลุ่มทั้งขายทั้งไม่ขาย กลุ่มไม่ขายก็คือ ถามว่า จะเอาอะไรอ่ะเอารายได้จากไหนล่ะ ต่อไปงานมันจะอยู่ที่บ้านหมดจะเอารายได้จากไหนล่ะถ้าขายอย่างเดียว ถ้าไม่ขายอ่ะจะเอารายได้ไหนจะเอาเงินที่ไหนมาใช่ไหมก็ต้องเป็นผู้ไงผลิต ต้องเป็นผู้ผลิตแล้วผลิตคือไง ก็ต้องไปผลิต ให้คนขายอ่ะ เนี่ยนะเพราะนั้นเราจะอยู่กลุ่มไหน กลุ่มไม่ขาย กลุ่มขายหรือกลุ่มทั้งขายทั้งไม่ขายอยู่ในเนี่ยสามเหตุผลเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้น การมาทำ personal brand เนี่ย มาเพื่อวัตถุประสงค์อะไร ถ้าไม่ขายนะก็คือเป็นผู้ซื้อ ก็คือเป็นผู้ซื้ออย่างเดียวแต่ท่านต้องไปผลิตอะไรออกมาให้กับคนที่จะขาย เห็นไหม แต่อีกกลุ่มหนึ่ง ขายอย่างเดียว ขายอย่างเดียวคุณผลิตมาฉันเป็นคนขาย คือกลุ่มนี้ อีกกลุ่มหนึ่งคือ ทั้งไม่ขายและขาย ก็มี3กลุ่มเลือกเอาเนาะ แล้วใครจะรวยที่สุดและใครพอจะมี ไร้กังวลเรื่องเงินทองได้เร็วกว่ากัน